เปลี่ยนกันหมดเลยค่ะ ให้อากงคุ้มครอง
บอกว่า ก็
เดินดีๆนะลูก จูงลูกหน่อย
ให้ปรับดวงอ่ะ ให้ปรับดวงเข้ามาเพราะนามสกุลใหญ่อ่ะ ดวงเรือรับจะไม่ไหวอ่ะแต่ตัวเล็กอ่ะ ต้องปรับอ่ะ บอกให้ อาป้าอากงอ่ะปรับ นามสกุลปรับดวงลงมา ใส่กับ ดวงตัวเองอ่ะ จะดีอ่ะ
ให้คุ้มครองหน่อยนะอากงนะ
คุ้มครองอ่ะ
คุ้มครองนางสาวธัญพัฒน์พรสุริยปราการ
รู้แล้ว
คุ้มครองครอบครัวพรสุริยปราการ
รู้แล้วรู้แล้ว มาบอกอ่ะไม่มาบอกอ่ะ ไม่มาบอกก็เรื่องเป็นเงี้ยก็อยากให้มา ลูกว่า
โอ้ก็ ห่วงโอ้ก็คิดอยู่ว่าจะพาอีมาไหว้อากง ไหว้พ่ออี
รู้แล้ว เอา
ขอบคุณค่ะ อากง โหอีแข็งอังนะ ให้อีแข็งแรงแข็งแรง
ร่างไม่ไหวอ่ะ
ร่างไม่ไหว
ไม่แก่ หาที่ลงใหม่อยู่หาคนมาช่วยอยู่ เดี๋ยวก็มี คนมา ดู ใครมีวาสนาถึงจะได้มา โอ้ ปกติวันนี้ตื่นสายนะ ไอ้เนี้ยวันนี้ตื่นเช้าอ่ะ
อืม
นี่ อืม